มึงแน่พี่น้อง ตอนพวกแม่ทิพย์มาน่ะบ่เห็นพวกแม่ทิพย์กลับมาบ้านมื้อนี้นะจ้ะ บ่เห็นเด้อจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ฮู้ว่าเฮามามื้อนี้ล่ะจ้ะ ฮู้ว่าเฮามากลับบ้านเฮามาบ้าน มารอ มารอขอกินจ้ะ ขอกินข้าวนำขอกินอาหารนำแม่จ้ะไก่ เนี่ย มารอ <laughs> ขำพากันขำนะมึง มารอได้จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย มารอกะอาหาร เห็นแล้วมันก็เป็นอีหยังแบบ ที่ ขำดีอะจ้ะ นะมึงเขามารอจั่งซี้จ้ะ บัดนี้มันก็อดไห้บ่ได้เด้จ้ะให้มันเขามารอจั่งซี้มันก็อดไห้บ่ได้แหม เนี่ย ไปบัดนี้ ไปไห้กัน ย่างลงก่อน มันก็แปลกอยู่เดะมึงเขามารอมึงเนี่ย เนี่ยย่างมาหาเขาจั่งซี้เขาบ่หนีเดะจ้ะ อืม อืมไล่กันแล้วบัดนี้ มันก็อดไห้บ่ได้เนาะจ้ะเนาะเห็นเขามารอจั่งซี้ อ่ะ อืม อืออือ มารอแล้วก็เอิ้นแหมเอิ้นพร้อมเดะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนพวกแม่ทิพย์มาตอนประมาณบ่าย บ่าย บ่ายโมงบ่ายโมงบ่เห็น บ่เห็น บ่เห็นมีไก่อยู่อยู่ในนี้นะจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่ทิพย์ก็แม่ทิพย์สิว่าบ่เห็นมีไก่เพราะว่าแม่ทิพย์ แม่ทิพย์ย่างอ่าเลาะมึงต้นไม้เนาะจ้ะเนาะบ่มีไก่จ้ะ บ่มีไก่เพิ่งมา ฮู้ว่าแม่ทิพย์มาเพิ่งมาจ้ะ เขามาถ่าก็เลยต้องให้กินจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันมาขอกินนำ แต่ว่าคัน ช่วงแม่ทิพย์บ่อยู่ก็บ่ได้กินดอกจ้ะ กินแต่เฮาอยู่นี่แหละจ้ะ นี่ตัวเมีย ตัวเมียเขามันก็นำเป็นไก่แจ้เนาะจ้ะเนาะมันก็ตัวบ่ใหญ่ คือนกขุมนี่ คือนกเขา เหมือนนกเขา ประมาณนั้นจ้ะ มาถ่ากินข้าวนำบัดนี้แหมอืม นั่นจ้ะ แล้วเขาก็สวยด้วยนะเนี่ยเขาสวย เห็นแล้วก็น่ารักดี น่ารักที่เขาแบบว่า ฮู้จักมาขอกินแหมจ้ะ ย้านกันเด้จ้ะ แย่งกันอยู่ ขนาดอยู่นำกันก็ ไล่กันอยู่เด้จ้ะ ธรรมชาติของไก่ อืม แต่ว่าไก่ตัวผู้ตัวนี้สงสัยสิเป็นไก่แบบไก่ต่อไก่หยังแล้วมันหลุดมาจ้ะพี่น้องแม่ทิพย์ว่านะ ตัวผู้ตัวใหญ่กว่าหมู่นี่จ้ะ สร้างมาขอกินเป็น ไก่ก็เลย มึงนี่ล่ะจ้ะ มาขอกินก็เป็นวันนี้แหม มันก็อดให้บ่ได้ตัว แล้วก็บ่ย้านเฮาพร้อมคุ้นแหมจ้ะคุ้นคน คุ้นคนจ้ะ ประมาณนี้ อืม นี่จ้ะ เขาคุ้นคน นี่จ้ะ ครอบครัวเขาจ้ะพี่น้อง กลุ่มเขามีอยู่ซ้ำนี่ แบบว่าคันมีเกินแปดเห็นบ่มีเกินแปด เห็นได้ช่องของอ่า ไทยข่า วิถีชนไอ้เผ่าไทยข่าแม่จ้ะ ช่องบ่าวนิกแม่จ้ะเพิ่นเพิ่นไอ้เพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นเลี้ยงไก่เนาะเพิ่นฮู้นะจ้ะ เพิ่นฮู้เพิ่นฮู้ เพิ่นเลี้ยงไก่ม่วนนี่นะเพิ่นฮู้จ้ะเพิ่นบอกว่าคันมันเกินแปดตัวไปเขาก็จะแยกกลุ่มแยกหยังซี้นะ เนี่ย เพิ่นแนะนำดีดอกจ้ะเวลาเพิ่นเข้ามาหาเพิ่นแนะนำดีดีเด้พ่อใหญ่ บ่าวนิดจ้ะ เนี่ยจ้ะไปก่อนนะคะไปเกียร์ต่อก่อนจ้ะพี่น้อง เขากินต่อก่อนจ้ะ ไปละค่ะบ๊ายบาย